ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Car Review ช่องที่จะพาคุณไปพบกับข้อมูลล่าสุด รีวิวเชิงลึกและรายละเอียดครบถ้วนของรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่กำลังเข้าสู่ตลาดวันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Jeep Cherokee รุ่นปี 2026 รถ SUV ที่หลายคนรอคอยและยังคงรักษาความโดดเด่นทั้งในด้านสมรรถนะ ความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีสมัยใหม่ Jeep Cherokee ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งการผจญภัยและความทนทานมาอย่างยาวนาน และในเวอร์ชัน 2026 นี้ Jeep ได้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นด้วยการผสมผสานดีไซน์ที่ล้ำสมัย เทคโนโลยีอัจฉริยะความสะดวกสบายในการใช้งานในเมือง และความสามารถลุยทุกเส้นทางได้อย่างแท้จริง ภายนอกของ Jeep Cherokee 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและดุดันมากขึ้น เส้นสายตัวถังชัดเจนแข็งแรงและมีมิติที่กว้างขึ้นเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่กระจังหน้าสัญลักษณ์ 7 ช่องอันโด่งดังถูกปรับดีไซน์ให้เข้ากับยุคใหม่ ขณะที่ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมช่วยเสริมภาพลักษณ์ล้ำสมัยล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ 17-20 นิ้วในแต่ละรุ่นย่อยทำให้ผู้ขับสามารถเลือกสไตล์ที่เข้ากับบุคลิกของตนเองได้ ห้องโดยสารภายในของเชโรกีรุ่นใหม่นี้เน้นความพรีเมียมและใส่ใจรายละเอียด วัสดุที่ใช้เป็นเกรดคุณภาพสูงเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้นั่งสบายมากขึ้น พร้อมพื้นที่กว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รองรับการเดินทางไกลได้อย่างผ่อนคลาย เบาะหลังยังสามารถพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ รองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางผจญภัย นอกจากนี้ยังมีไฟ Ambient Lighting ที่ปรับแต่งได้ตามอารมณ์ช่วยสร้างบรรยากาศที่หรูหรา ระบบเทคโนโลยีใน Jeep Cherokee 2026 ได้รับการอัปเกรดอย่างเต็มรูปแบบ จอสัมผัสขนาดใหญ่ตั้งแต่ 10-12 นิ้วมาพร้อมระบบ Infotainment ใหม่ล่าสุด รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทุกรุ่นระบบเสียง Harman Kardon แบบ 19 ลำโพงให้เสียงกระหึ่มเต็มอารมณ์ รุ่นท็อปยังมาพร้อมระบบนำทางขั้นสูง จอแสดงผลดิจิทัลหลังพวงมาลัยที่สามารถปรับข้อมูลได้ตามต้องการ เช่นระบบช่วยขับขี่สถานะรถ และการนำทางรองรับที่ชาร์จไร้สายพอร์ต USB-C หอลายจุดและ Wi-Fi Hotspot เพื่อให้ทุกการเดินทางเชื่อมต่อได้ตลอดเวลา ด้านความปลอดภัย Jeep ได้จัดเต็มกับฟีเจอร์มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลนระบบตรวจจับจุดบอดระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินและกล้องรอบคันรุ่นสูงกว่ายังมาพร้อมฟังก์ชันขับขี่อัตโนมัติบางส่วน Hand Free Highway Driving ที่ช่วยให้การเดินทางทางไกลสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ทางด้านขุมพลัง Jeep Cherokee 2026 มาพร้อมตัวเลือกที่หลากหลายเริ่มจากเครื่องยนต์ 4 สูบประหยัดน้ำมันที่พัฒนาใหม่เพิ่มกำลังและแรงบิดมากขึ้นรุ่นที่ต้องการสมรรถนะสูงกว่าก็มีเครื่องยนต์เทอร์โบที่ให้แรงตอบสนองดี ในขณะเดียวกัน Jeep ยังเปิดตัวรุ่น Plug-in Hybrid ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าร่วมกับเครื่องยนต์เบนซิน รองรับการขับขี่ด้วยไฟฟ้าในเมือง และใช้งานได้ระยะทางไกลเมื่อผสานกับน้ำมัน ถือเป็นตัวเลือกที่ทั้งประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ความสามารถในการลุยเส้นทางทุรกันดารยังคงเป็นจุดแข็งของ Cherokee โดยเฉพาะรุ่น Trailhawk ที่ติดตั้งอุปกรณ์สำหรับลุยเต็มรูปแบบ เช่นแผ่นกันกระแทกตะขอลากยาง All Terrain และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อขั้นสูงโหมด Terrain Management ช่วยปรับการทำงานให้เหมาะสมกับสภาพเส้นทางทั้งหิมะ โคลนทรายและหินระยะความสูงจากพื้นและการลุยน้ำยังคงทำได้อย่างมั่นใจ แต่ในขณะเดียวกันการขับขี่บนถนนปกติก็ยังนุ่มนวลและเงียบสบาย ในแง่ของความประหยัดน้ำมัน Cherokee รุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัด ด้วยเครื่องยนต์ใหม่การออกแบบที่ลดน้ำหนักและแอโรไดนามิกที่ดีขึ้นรุ่น Plug-in Hybrid ยิ่งช่วยให้ผู้ใช้ในเมืองสามารถขับด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวได้หลายกิโลเมตร ประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวและยังรักโลก ราคาของ Jeep Cherokee 2026 คาดว่าจะยังคงอยู่ในระดับที่แข่งขันได้กับ SUV ขนาดกลางในตลาดรุ่นเริ่มต้นเหมาะกับครอบครัวที่ต้องการความคุ้มค่า ขณะที่รุ่นสูงอย่าง Limited และ Trailhawk จะตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการออปชั่นพรีเมียมหรือเน้นลุยเต็มที่ รุ่นไฮบริดแม้จะราคาสูงขึ้นเล็กน้อย แต่ด้วยความคุ้มค่าในระยะยาวก็ถือว่าน่าลงทุน โดยรวม Jeep Cherokee 2026 เป็นการผสมผสานระหว่างความดั้งเดิมและนวัตกรรมได้อย่างลงตัว เป็นรถที่ทั้งใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน และยังพาคุณไปผจญภัยได้ทุกที่ ดีไซน์ล้ำเทคโนโลยีล้ำสมัย ระบบความปลอดภัยครบและขุมพลังที่หลากหลายทำให้ Cherokee ยังคงโดดเด่นในตลาด SUV ที่มีการแข่งขันสูง และนี่ก็คือรีวิว Jeep Cherokee 2026 แบบละเอียด หากคุณชื่นชอบการรีวิวแบบนี้ และอยากติดตามข้อมูลรถใหม่ๆอีกอย่าลืมกดติดตามช่อง New Car Review ของเราไว้แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไป